ครับนี่นะฮะก็จะเป็นชา ผักขมชายานะครับ ที่ ได้ถูกต้มไว้แล้วนะครับ ก็ ทานได้นะครับทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะครับนี่ฮะ หรือจะนำไปแกงจืดนะครับใส่ก๋วยเตี๋ยวผัดไข่ได้หมดนะฮะเนี่ยคืนสภาพแล้วแล้วก็น้ำเนี่ย ไปแช่ตู้เย็นนะครับดื่มได้ทั้งวัน นะครับนี่ฮะ ท่านใดที่ต้องการรักษาสุขภาพควบคุมน้ำหนักตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับผักเขาจะกลับมาสดเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่ามีความหอมมากขึ้นเนื่องจากเราใช้ สูตรคั่วอบหมักนะครับนะฮะ โอเคนะฮะท่านใดสนใจก็สอบถาม ได้ตามนี้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่หรือท่านใดที่ปลูกไว้แล้วต้องการจะแปรรูป ให้โรงงานเราแปรรูปได้นะครับยินดีเลยนะครับฟรีนะฮะแล้วก็รับสร้างแบรนด์ด้วย รับแพ็ครับทำฉลากทำให้หมดครับขออย.ด้วยนะฮะอ่ะโอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการต้ม ผักขมชายาอบแห้งของเรานะครับใช้ดื่มเป็นชาแล้วก็เนื้อผักเนี่ยดื่มได้ ทานได้หรือนำไปทำอาหารได้นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้า โอท็อป นะครับใครสนใจอยากผลิตอยากมีสินค้าของตัวเองก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สี่ เริ่มแรกเลยนะครับก็ใส่น้ำลงไปครับใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตรนะฮะ ใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ผักขมลงไปนะครับประมาณสัก เนี่ยฮะแค่นี้ฮะ ก็หนึ่งอุ้งมือ นะครับหนึ่งอุ้งมือแล้วก็ ปิดไฟต้มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ